การเดินทางเยือนรัสเซียของพลเอกอาวุโสมินอองหลายครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 4 แล้วนับตั้งแต่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารเมื่อปี 2021 นะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของสองประเทศค่ะและอาจจะรวมถึงผลประโยชน์ต่างตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจและการทหารด้วยค่ะ เนี่ยค่ะผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าสวมกอดวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียท่ามกลางบรรยากาศที่ดูชื่นมื่นนะคะขณะที่การหารือเป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะโดยมินอองไลน์นำหนังสือเมื่อปี 1838 มาโชว์ให้ผู้นำรัสเซียดูด้วยนะคะพร้อมทั้งอธิบายถึงความสัมพันธ์ของสองประเทศที่สืบย้อนไปได้ไกลตั้งแต่ยุคที่มีกษัตริย์ปกครองประเทศค่ะ ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกตามคำเชิญของปูตินนะคะซึ่งนี่ถือเป็นครั้งที่2แล้วที่ทั้งคู่พบหน้ากันนับตั้งแต่เกิดรัฐประหารในเมียนมาค่ะโดยจุดที่น่าสนใจของการเยือนในครั้งนี้นั่นก็คือเงื่อนเวลาค่ะ การเยือนนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาเศรษฐกิจรัสเซียไปลงนามข้อตกลงฟื้นโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเพื่อสร้างท่าเรือโรงไฟฟ้าถ่านหินและโรงกลั่นน้ำมันนะคะโดยรัสเซียระบุว่าการสร้างโรงกลั่นน้ำมันเป็นความประสงค์ของเมียนมาค่ะแต่รัสเซียยังต้องศึกษาถึงความคุ้มค่าของการลงทุนดังกล่าวเพราะว่าการกลั่นน้ำมันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนค่ะ เขตเศรษฐกิจพิเศษทวายมีเนื้อที่ประมาณ 196 ตารางกิโลเมตรนะคะถือเป็นโครงการเขตอุตสาหกรรมและการค้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะโดยอยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียงแค่ประมาณ 132 กิโลเมตรเท่านั้นและอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจระหว่างทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะซึ่งจะช่วยเชื่อมโยงเส้นทางการคมนาคมขนส่งได้ด้านหนึ่งจากทวายเนี่ยจะเดินทางไปยังอินเดียตะวันออกกลางยุโรปและแอฟริกาได้นะคะส่วนอีกด้านสามารถลำเลียงสินค้าผ่านไทยกัมพูชาไปยังเวียดนามโดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมะละกาซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาการขนส่งแล้วก็ต้นทุนลงได้ค่ะจริงๆแล้วเมียนมาเปิดตัวโครงการนี้มาตั้งแต่เมื่อปี 2008 นะคะโดยเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับเมียนมาที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2015 แต่ก็ล่าช้าออกไปหลายครั้งจนในที่สุดคณะกรรมการบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลเมียนมาตัดสินใจประกาศยกเลิกสัญญาในเดือนมกราคมปี 2021 หรือ 1 เดือนก่อนรัฐประหารค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัสเซียยกระดับความร่วมมือกับรัฐบาลทหารเมียนมาในหลายด้านนะคะซึ่งรวมถึงการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากชาติตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซียจากปมสงครามในยูเครนทำให้รัสเซียต้องมองหาตลาดใหม่ๆค่ะและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิภาคที่อยู่ในเรดาร์ค่ะ นักวิเคราะห์บางคนมองว่าการเข้ามาลงทุนในโครงการทวายเนี่ยอาจจะกลายเป็นก้าวสำคัญก้าวแรกของรัสเซียในการเข้ามาแสวงหาโอกาสในการลงทุนในภูมิภาคที่กำลังเติบโตภูมิภาคนี้นะคะซึ่งมองในด้านหนึ่งการเข้ามาของรัสเซียก็สมประโยชน์กับรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยแต่เรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไม่ใช่หัวใจสำคัญของความสัมพันธ์สองประเทศนี้เท่านั้นค่ะ สถาบันเพื่อยุทธศาสตร์และนโยบายเมียนมาจัดทำแผนที่การโจมตีทางอากาศของกองทัพเมียนมาหลังรัฐประหารนะคะซึ่งพบว่าเกิดขึ้นมากกว่า 8,000 ครั้งในอย่างน้อย 162 เมืองทั่วประเทศคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองผาปูนรัฐกะเหลี่ยงนะคะถือเป็นจุดที่ถูกโจมตีหนักหน่วงที่สุดกว่า 730 ครั้งขณะที่รัฐชานคือภูมิภาคที่ถูกโจมตีทางอากาศมากที่สุดเกิดขึ้นมากกว่า 1,700 ครั้งตามมาด้วยเขตสกายมากกว่า 1,300 ครั้งค่ะตัวเลขเหล่านี้สะท้อนชัดเจนนะคะถึงสถานการณ์สู้รบในพื้นที่อย่างรัฐชาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีกองทัพปะทะกับกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธอย่างดุเดือดจากการตอบโต้ปฏิบัติการ 10-27 ขณะที่สกายเองเป็นฐานที่มั่นหนึ่งของกลุ่มต่อต้านรัฐประหารค่ะดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ก็เลยถูกโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงนั่นเองค่ะ เมียนมาในยุครัฐบาลทหารพึ่งพิงการนำเข้าอาวุธจากรัสเซียเป็นหลักนะคะโดยมีสัดส่วนเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังทางอากาศค่ะซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่กองทัพเมียนมาใช้ในการสกัดกลุ่มต่อต้านในระยะหลังๆมานี้นะคะนอกจากนี้นักวิจัยตะวันตกส่วนหนึ่งเนี่ยเขายังออกมาตั้งข้อสังเกตด้วยว่ารัสเซียอาจจะส่งช่างเทคนิคจำนวนหนึ่งมาช่วยสนับสนุนภารกิจของกองทัพอากาศเมียนมาให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้แบบไม่มีสะดุดอีกด้วยค่ะ มีการคาดการณ์ว่าคณะผู้แทนเมียนมาที่ติดตามมินอ่องหล่ายเยือนรัสเซียในครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นนายทหารระดับสูงแล้วก็นักธุรกิจเมียนมาแล้วยังอาจจะมีนายหน้าค้าอาวุธติดสอยห้อยตามไปด้วยนะคะคุณพิมพิมลคุณเจชตาความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดทีเดียวโดยเฉพาะเมื่อปรากฏภาพของการกอดกันอย่างสนิทสนมของสองผู้นำคนนี้นะคะก็บอกอะไรให้กับโลกหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ